โอเค guys กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่กันในช่องของ IwantTobeNinja นะครับผมนะอยู่กับผมคนเดิมแล้วก็ Minecraft part ที่ 2 คือผมได้ทำการเล่นคนเดียวไปแบบสักพักหนึ่งนะก็หลังจากที่อัดคลิปเสร็จ ก็ตอนนี้ได้ลามาตัวหนึ่งแล้ว ผมจะเลี้ยงไว้เผื่อแบบไปหาหมู่บ้านหรือหมู่บ้านอื่นหรือแบบ สำรวจอะออกไปสำรวจที่อื่นไกลๆนะ เราโหกว่าจะได้ใช้ปีกก็ต้องจบ DN ก่อนตอนนี้ <laughs> คงต้องพึ่งลาก่อนนะเพราะว่า มันเอาไว้มันขนของได้อะม้ามันขนของไม่ได้นะ ก็ เลี้ยงเอาไว้ก่อนก็ตอนนี้ผมได้ปลูกข้าวแล้วแล้วก็ขยายอ้อยแล้วก็ไปขุดเหมืองซึ่งเหมืองอยู่ข้างหน้านั่นเป็นเหมืองแบบขุดเองนะแบบไม่ได้ ลงถ้ำหรอก ก็หินส่วนใหญ่อยู่ข้างล่างนั่นได้แบบทองแดงเยอะมาก แล้วก็ผมแวะไปตัดไม้นิดหน่อยเมื่อวาน ก็นิดหน่อยอ่ะแต่จริงผมว่าจะตัดให้มันได้สักครึ่งกล่อง ครึ่งกล่องนี่แหละ ก็ขี้เกียจก็เลยตัดเอาแค่นั้นพอแล้วก็เลิกอ๋อแล้วก็ตอนนี้ผมลืมบอกอะไรไปคือหลังจากที่ผมเล่นคนเดียวเนี่ยผมก็ทำการไปขุดเหมืองแบบ ขุดแบบบ้าคลั่งมาก ลิงไปดูแล้วก็ตอนนี้ผมเจอเพชรแล้วนะทุกคนเจอเพชรแล้วอ่ะคือผมขุดแบบขั้นบันไดดิ่งลงไปเลย ตอนแรกผมคิดว่าหวังว่าจะเจอถ้ำอะไรสักหน่อย ก็ไม่เจอนะผมไม่เจอถ้ำเลยขุดไปจนถึง bedrock จะถึง bedrock แล้ว <laughs> ยังไม่เจอถ้ำเลยเจอเพชรแล้วซึ่ง เจอเยอะซะด้วยไอ้ตรง แล้วก็ตรงนี้ผมขุดจะไปหาเหล็กมั้ง จะหาเหล็ก ก็ ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แล้วก็ไอ้ตรงฝั่งนี้ผมไปเจอเจอเหมือง มันเรียกว่าอะไรนะไม้ชาร์ปป่ะ ผมไม่แน่ใจนะก็นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้เราจะไป เข้าไปในเหมืองนั้นไปหาเหล็กหานู่นหานี่เราอาจจะได้เจอ จริงๆก็ไม่หวังให้เจอเพชรอะเพราะว่าผมจะไปเอาเหล็กเฉยๆเพราะ ผมหาเพชรเจอแล้วไง ก็เดี๋ยวลงไปดูเพชรข้างล่างนั่นไอ้ตรงนั้นน่าจะ8ก้อนน่าจะ8ก้อนแล้วก็ผมขุดรอบๆแล้วก็นี่แหละอันเนี้ยตรงนี้8ก้อน1 2 3 4 5 6 7 8โอเคเนี่ยตรงนี้8ก้อน ผมไม่แน่ใจว่าข้างล่างมีหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้ขุดดูข้างล่างนะก็ มันน่าจะมีแค่นี้ละมั้ง <laughs> แล้วก็ผมเจอเพชรอีก3ก้อนเจอเพชร3ก้อนนะผมลงมาตรงนี้แล้ว ผมถาม ChatGPT นะว่า มันต้องแบบความลึกประมาณเท่าไหร่ถึงจะเจอเพชรได้ง่ายๆก็ มันก็มาประมาณนี้แล้วก็ผมขุดทางนี้มั้งไม่ใช่ไม่ผิดเพชร นี่ไงเพชร 3ก้อนใช่ปะ ใช่3ก้อน ก็ผมคิดว่ายังไม่ขุดนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปหา Enchant Fortune ก่อน แล้วเราค่อยขุดทีเดียว จะได้แบบมีเพชรเยอะๆ ก็ วันนี้ผมพยายามแบบขุดตรงไปบ้าง ขุด ไปทางซ้ายบ้าง ขวาบ้าง อะไรเงี้ย แล้วแบบ มันไม่เจอสิ มันเจอยากนะถ้าให้แนะนำนะ ก็ไปขุดถ้ำไปลงถ้ำเถอะ เชื่อผม มันหาเพชรง่ายกว่าเยอะ ลงถ้ำอ่ะ แล้วก็ อ๋อ ใช่ แล้วก็ตอนนี้ Minecraft มันเพิ่งจะอัพไป เวอร์ชัน 1.21.11 นะ ก็มันเพิ่มหอเข้ามาแล้ว ซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าจะใช้หรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่ผมคิดว่ามันเอาไว้ใช้กันหลังม้ามากกว่านะ คือ มันเหมาะกับการ ขี่ม้าแล้วก็แบบ ชาร์จตีนะ ไม่แน่ใจมันเรียกชาร์จตีก็ผมคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้อ่ะ มันแรงนะ แต่มันต้องใช้ม้าไง ผมได้ยินเสียงเหมือนไอ อะไรนะ ไอ tail chamber มันเป็นนั่นแหละ spawn tail spawn มุมขวาล่าง ถ้าเห็นนะ มันจะขึ้น ผมเปิดซับไตเติลไว้ จะได้ฟังเสียงรู้ว่ามีอะไรรอบๆมันมี tail chamber อยู่ใกล้ๆผมนี่แหละ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า มันอยู่ตรงนี้แหละ แค่มันอยู่ข้างล่างหรือข้างบน ขุดไปทั่ว พยายามจะหา ขุดมั่ว <laughs> ขุดมั่วไปหมดเลยตอนนี้ ก็ไม่เจอ ก็ช่างมัน ก็เดี๋ยวค่อยไปหาก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ผมกั้นไว้คือมันเป็น mineshaft มันเป็นเหมืองอะเหมืองร้าง ก็โอเคไป ลุยกันเลย เพราะว่าผมต้องการเหล็ก หวังว่าจะไม่มี creeper หล่นมาใส่ อุ้ยโห พูดถึงเหล็กพูดเจอเลย อุ้ยเชี่ยซอมบี้ตกใจ <laughs> ผมเป็นคนตกใจง่ายนะ ขออภัย เผลอสะดุ้งอะไรบ้าง ผมตกใจง่าย ผม panic ง่ายหน่อย ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ มาละซอมบี้ ผมกลัวมันจะโผล่มาบน มันหล่นมากี่ตัว2ตัว ผมจะอันนี้ด้วยแหละ โอเค กันมาก่อน เผื่อมันมา ตุยหลังผม ต้องการเหล็กจำนวนมากเลยตอนนี้ ซึ่ง เราก็จะอาจจะ part นี้อาจจะลงมาช้า ลงเหมืองนี่ยาวเลย เพราะว่า ส่วนใหญ่มาหาแร่นะ แล้วก็เดี๋ยว เจอเพชรแล้วก็ทำที่ขุดเพชรได้แล้ว เหลือแค่ไปขุดไอ้นี่อะไรนะ obsidian เพื่อไป ทำประตู Nether ก็ จะเล่นเร็วเลยกัน ผมจะเล่นเร็วเลย เพราะว่าเดี๋ยวสร้างนู่นสร้างนี่เดี๋ยวผมไปสร้างตอนเล่นคนเดียว ผมขี้เกียจมาสร้างแล้วอัดคลิปไปด้วย ผมกลัวมากเลย เพราะว่า มันหล่นมาจากข้างบนได้ไง ซึ่ง ค่อนข้างอันตราย แต่จริงเราขุดรางกลับไปได้นะ เพราะมันรางฟรี มันไม่ต้องครับ ผมจะเอาไปทำที่ขน วิลเลจเจอร์นะ ว่า ต้องทำดีไหมคือไม่แน่ใจว่ะ ขอดูก่อนว่าจะทำดีไหมแต่ รางผมอาจจะ ขุดไปบ้างที่ขุดเหล็กผมจะพยายามไม่ค่อยใช้ถ้าแบบไม่เจอเพชร เจอ redstone ดูดีนั่นอะไรนะ ไม้ช้าปกติมันกว้างนะ แล้วมันหลงได้ง่ายด้วยประเด็น มันหลงง่ายมากโอ้ย skeleton จะพยายามขุดเหล็ก ให้เยอะที่สุดแต่ว่า part นี้ผมจะมาขุดเหล็กอย่างเดียวเลย จริงให้ creeper ระเบิดเลยก็ได้ สเกลใน Java แม่ง เอาจริงผมชอบด่ามันบ่อยนะเพราะว่า ยิงโง่ไอ้เหี้ย ปกติมันจะยิงไม่ค่อยโดนนะ แต่ถ้าระยะประชิดเนี่ยโหเนี่ย ระยะนี้มันยังยิงไม่โดนเลยเนี่ยโหระยะนี้ มันยังยิงไม่โดนเลยผมเลยแบบชอบด่ามันบ่อยว่ามัน ยิงโง่อะ เพราะมันยิงโง่จริงๆอุ้ยเหี้ยเฮ้ยแมงมุมพิษ ต้องระวังโอ้ พูดระวังพวกกูโดนเลย เฮ้ย creeper มาได้เหรอวะ เวท แบบ มันระเบิดเลยก็ได้นะเพราะแต่เสียอย่างเดียวคือไอ้นี่ไง ทางมันจะเละแต่ถ้าไม่แคร์ก็ไม่เป็นไรมันจะโฟกัสกับเหล็กนะเพราะว่า ต้องการเหล็กคลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดมากละมั้งไม่แน่ใจนะ ผมไม่รู้จะพูดอะไร part แรกผมก็พูดไปเยอะแล้ว ถ้าเจอเพชรก็ถือว่าดี แต่ความลึกระดับนี้มันน่าจะยังไม่มันไม่เจอมันต้องเจอระดับ ไอ้ deepslate นะเดี๋ยวเจอ เวลาหาแร่อะไรพวกนี้ก็พยายาม เอาทอนมาเยอะ นะขุดถ่านเยอะ ถ้าเราลงลึกไปเรื่อยๆทอนเรามันก็เริ่มหมดไปเรื่อยๆ เพราะถ้าเจอถ่านก็ขุดๆมาอย่างที่ part แรกผมบอกอ่ะก็ ถ่านก็ขุดได้ก็ขุดๆไปมันไม่เสียหายหรอก เพราะมันจำเป็นอยู่แล้วสำหรับต้นเกม เอาจริงก็เริ่มงงกันว่ามาจากตรงไหน <laughs> มันหลงง่ายนะ mineshaft หลงง่ายจริงๆเพราะมันทางมันค่อนข้างที่จะซิกแซกตรงนั้นเป็น spawn ใช่ไหม ถ้าเป็น spawn ผมจะไปบุก spawn เอา torch ผมจะเอา torch ปัก spawn มันอยู่ไหน โอเค ได้ใหญ่ กลับไปด้วย เดี๋ยวค่อยทำลายทิ้งก็ได้มันทำฟาร์มก็ได้แต่ ทุบไปเลยมันก็ยังไงอยู่ โอ้โหตรงนี้อุ้ยเหี้ย <laughs> เนี่ยแหละสิ่งที่น่ากลัวในการ ลงถ้ำ ลงเหมืองอะไรต่างๆแล้วมันหนีไปไหนวะ อย่าหนี วันนี้ มันไม่ตามมาก็ช่างมันเดี๋ยวทำมันโอ้ยเฮียทีเงี้ยมึง ตามกูมา โอเค ทีเงี้ยมันตามมาไอ้เหี้ยทำไมมันฉลาดจังวะ creeper มันโคตรฉลาดว้าวอ๋อตรงนี้เป็นถ้ำเว้ยตรงนี้กล่องอีกแล้ว ออกไปเอ้ยตรงนี้มันเชื่อมกับทางที่เรา ไอ้นี่ปะวะที่เรามาปะ โอเคตรงนี้มันเชื่อมข้างตรงนี้มันเป็นข้างบนนะเฮ้ยโหมันยังมีข้างบนอีกอะ <laughs> โอเคเหล็ก สวย เหล็กในถ้ำมันดีกว่าแบบเหล็กที่แบบขุดเองนะเพราะว่ามัน หาง่ายกว่าแหละ แล้วก็เยอะด้วยแล้วรู้สึกว่าเมาส์มันจะแปลกๆไม่แน่ใจ ว่าถ่านมันจะหมดหรือเปล่าเดี๋ยวลงไปขุดข้างล่างนิดหน่อยตรงนี้มันเชื่อมกับไอ้นี่แน่เลย ก็แน่นอนเชื่อม ดูกล่องดิ ว้าวแอปเปิลทองแล้วก็ลา เมาส์ผมมันแปลกๆแล้ววะ redstone แล้วก็ มี pumpkin seed ผมไม่เอาแล้วกันเพราะว่าที่บ้านผม มีฟักทองแล้วก็แปลกเหมือนกันนะปกติเวลาผมขุด เวลาขุดถ้ำแบบลงมาเองอะนะคือ มันต้องเจอ ผมต้องเจอถ้ำอะไรบ้างแหละแต่คราวนี้มันผมไม่เจอปกติมันต้องเจอแบบเจอบ้างไง ตอนนี้คือผมไม่เจอเลย ผมอยากได้เหล็กกลับไปสัก 2-3 stack กำลังดี ผมจะตุนไว้เยอะๆนะ เดี๋ยวต้องทำฟาร์มเหล็กด้วยเดี๋ยวก็ไม่แน่ใจว่าจะทำคลิปสร้างไหม ไปหาใน YouTube ก็ได้มั้ง ฟาร์มเหล็กก็ทำมันก็ไม่ได้ยากอะไร ทำแต่ทำไว้ดีกว่าเพราะมันคุ้ม เหล็กใช้แบบไม่มีวันหมด ปั๊มเหล็ก ทองแดงผมเยอะแล้วผมไม่รู้จะไปใช้ทำอะไรแล้วนอกจาก ทำอุปกรณ์พวกนี้ แต่ก็เดี๋ยวก็คงไม่ได้ใช้แล้วอะเพราะว่า เราขุดเหล็กกลับไปเยอะอย่างเงี้ยเราคงไม่ต้องใช้ของทองแดงแล้วมั้ง ขนเหล็กกลับบ้านให้เยอะที่สุด เท่าที่จะทำได้ ตอนนี้น่าจะมีโอ้ยมี stack กว่าแล้ว <laughs> อย่างเร็วอะขุดไปก็ได้แต่ทองแดงมันเยอะจริงเพราะมันขุดทีได้2อันอุ๊ย โอเค <laughs> ได้เหล็กด้วย ต้องขุดดีๆนะเผื่อแบบขุดลงไปแล้วตัวแม่งจุ่มลาวาต้อง <laughs> ระวังนะไม่เจอ lapis ด้วยว้าว lapis นี่ขุดไปเยอะๆก็ได้ถ้าเจอก็ขุดอะเพราะว่า มันได้เยอะนะแต่ก็มันเอาไว้ใช้ enchant ซึ่ง มันใช้ไม่เยอะอยู่แล้ว โอ้ โห โอ้ยเหล็ก <laughs> มันไปได้เรื่อยๆอ่ะเหล็กผมมีแบบเกือบ stack ครึ่งละ ลงมาเยอะจริงผมตอนแรกผมว่าจะไม่ขุดนะตรงเนี้ย กลายว่าขุดแล้วแบบ ดวงดีเฉย ว้าวลาพิษ เพราะจริงมันไม่จำเป็นต้องขุดไปเยอะขนาดนั้นนะเพราะมันไม่ได้เอาไปใช้เยอะหรอก แต่ก็ขุดๆไปเถอะบางทีอนาคตเราอาจจะต้องใช้เยอะๆก็ได้ ไม่รู้สิ เอามาก่อนแล้วกันบางทีบนข้างบนเนี่ยมันอาจจะมี แร่อีกนะซึ่งบางทีเราละเลยแบบเราไม่ได้มองอะไรเงี้ย มันน่าจะไม่มีนะเพราะมันมืด ถ่านก็ ขุดไปบ้างถ้าเจอก็ขุดๆมาเถอะถ่านเนี่ย ผมย้ำเสมอแหละเพราะว่ามันจำเป็น เพราะผมเล่นคนเดียวแล้วแบบผมขาดถ่านบ่อยมากตอนนี้เรามีเหล็กเยอะแล้วเดี๋ยวไปคราฟ เป็นชุดเหล็ก อัปเกรดเป็นชุดเหล็กเลยแล้ว ขอดูดีว่า คงไม่มีอะไรมาตุ๋ยหลัง ทอส เฮ้ย name tag อันนี้ โอกาสโกโบรี่ก็มัน ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ยังไม่ได้ขุดตรงนี้มันลงไปได้อีกใช่ปะ มันลงไปได้อีกเชฟ ลงถ้ำดีกว่าจริงๆอะแหละนะสำหรับ ถ้าจะมาหาแร่อะไรเงี้ยลงถ้ำดีกว่า ตอนแรกผมขี้เกียจลงถ้ำไงมาแบบขุดถ้ำเองแบบลงเองอะอะไรเงี้ย เพราะเมื่อก่อนผมตอนที่มันยังไม่ได้อัปเดตเรื่องถ้ำอะไรพวกนี้ ผมไม่นี่บ่อยผมขุดถ้ำหาแร่เองบ่อย ไม่ค่อยได้ลงถ้ำแบบนี้สักเท่าไหร่ ยิ่งเล่นกับเพื่อนนี่แทบจะไม่ได้ลงถ้ำ ขุดเหมืองหาแร่กันเอาเองจำได้ตอนนั้น 1.17 มั้ง มันยังไม่อัพถ้ำมันตอนนั้นสมัยนั้น Minecraft ยังไม่ได้อัปเดตถ้ำที่ให้มันแบบ ใหญ่ขนาดนี้นะ ถ้าเจอแบบอย่างเงี้ยมันหาแร่ง่ายหน่อย ถ้าเจอมาช้าแบบนี้นะมันถ้ำว้าว creeper กลัวแบบตีตัวนี้อยู่ ตัว มันมีตัวข้างหลังเข้า เจอประจำเลยอันนี้ redstone ไม่ขึ้นไม่ได้เหรอ โอ้ตรงเนี้ยถ้าเป็นน้ำอย่างเงี้ยมันจะขึ้นลำบากหน่อย ไม่แต่สูงมากเลยว่ะผมจะพยายามปีนขึ้นไป โอเคประมาณนี้ ปีนขึ้นมาแปะทอสเฉยๆตรงนี้มีเหล็กโอเค ตันแล้วมั้ง ตกใจ นึกว่าหล่น ก็หมดแล้วตรงนี้มันตันแล้วมั้ง มันไม่มีอะไรแล้ว อุดน้ำด้วย ก็ redstone อาจจะได้ใช้ในอนาคตทำวงจรนู่นนี่นั่น แต่ตรงนั้นเฮ้ยเราอาจจะเจอเผื่อเจอเพชรนะเนี่ยอุ้ยเหี้ยมาไงวะเนี่ย เหี้ยตกใจเชี่ย มาไงวะ มันมาไงอ่ะรีบตกใจจริงๆเนี่ย แล้วผมอันนี้ผมไม่ได้สะดุ้งเท่าไหร่ถ้าแบบไม่แบบ โผล่มาระยะประชิดจริงอะผมจะไม่สะดุ้งเท่าไหร่ตกใจหมดเลย <laughs> คือถ้าเป็น creeper ผมจะตกใจมากกว่านี้ไงคือซอมบี้อย่างน้อยแบบ เรายังตี สู้ได้ไง creeper ถ้ามาระยะประชิดนี่ผมต้องกางโล่กันแล้วอะคือมันไม่ได้แล้ว <laughs> ที่แปลกคือมันมาไงมันหล่นจากน้ำ อันนี้มันทางเดียวกันปะเนี่ย เอาจริงผมรู้สึกว่า น่าจะหลงแล้วว่ะ <laughs> ปกติผมเป็นคน จำแม่น ข้างบนไปแล้วว่ะอันนี้ทอสเราใช่ไหม ทอสเราป่ะก็น่าจะทอสเรา ก็มีกูเล่นคนเดียว เนี่ยไม้เช้ามันจะว่างมาก ให้มันระเบิดก็ได้ ให้มันระเบิดไปเลย โอเคโอ้โหระเบิดเหล็กพอดี เฮ้ยไอ้ นี่นี่ว่า amethyst จำได้ amethyst ก็เอาไปขุด มันเอาไว้ทำไอ้อะไรนะมันเอาไว้ทำกล้องส่องทางไกลได้กับไอ้ กระจกไอ้สักอย่างที่มันต้องใช้นั่นแหละผมไม่แน่ใจนะผมไม่ เล่นกับเพื่อนเพื่อนมันใช้ทำฟาร์มซึ่งผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว นี่แหละมันมีเหล็กด้วย amethyst ขุด ไม่แน่ใจผมจะ ขุดไปงั้นแหละเพราะมันสวยดีนะ amethyst มันสวยดี ก็ขุดเอาที่มันอันก้อนที่มันใหญ่ๆอย่างเงี้ย ขุดอันนี้เป็นอันใหญ่ๆเท่านั้น ถ้าขุดอันเล็กมันจะไม่ drop มันได้เยอะด้วยแหละ amethyst ขุดทีมัน drop หลายอัน เนี่ยอันนี้คือ spear เนี่ยซึ่ง ผมไม่น่าได้ใช้ว่ะนี่ตรงนี้ มันลงไม่ได้ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นถ้ำใช่ไหม หรือยังไง แล้วจริงเหล็กตอนนี้ผมว่ามันก็พอแล้วแหละ ผมก็ไม่ได้ต้องการแบบโห เยอะอะไรขนาดนั้น ข้างล่างนี้ลงได้อีกไหมไม่ ตัน ไม่รู้ว่าเบื่อกันไหมนะเพราะ <laughs> มันไม่ค่อยอะไรไงส่วนใหญ่ก็แค่หาแร่ หาแร่ผมก็พูดไปเยอะแหละ ระหว่าง หาแร่ผมก็พูดอะไรไปเยอะไม่รู้จะ พูดเรื่องอะไรแล้ว ตรงนั้นยังไม่ได้ไปอย่าง โอเคมีทางเลี้ยวเลี้ยวแล้วก็ตันไอ้เหี้ยตันใช่ไหมว่าแล้วเหี้ยตันนะ ตันจริง ตอนนี้เหล็กเราโห เยอะอยู่นะ น่าจะสัก3 stack น่าจะสัก3 stack ได้ถ้าเจอเพชรอีกถือว่าโชคดีแหละ ผมไม่ได้จะมาเอาเพชรไงตอนแรกไม่ได้หวังว่าจะมาเอาเพชรถ้าเจอเพชรอีกนี่โหโชคดีจัดๆแต่ที่ผมเว้นไว้นั้นผมจะยังไม่ขุดแล้วกันเพราะว่า นั่นแหละผมรอเอา Enchant Fortune มันจะทำให้ขุดแร่แล้วได้แร่ เยอะขึ้นบางทีมันก็ได้เพิ่มบ้างไม่ได้บ้างนี้ แล้วแต่ level enchant ไม่น่ามีอะไรหรอก เราก็ได้เหล็กเยอะแล้วอะคือเราไม่จำเป็นต้อง ยังไง ไม่จำเป็นต้องหาเพิ่มแล้วก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนนะว่าอยากหาเพิ่มหรือเปล่าซึ่งผมว่าผมพอแล้วว่ะ พอแล้วนะมันจะวุ่นๆต้องหาทางกลับนี่แหละว่ากูกลับจากทางไหนวะ กลับถูกทางมั้วะ ไม่ใช่ทางนี้แต่ตรงนี้มันเชื่อมกับทางที่เรามาด้วยผมไม่ค่อยหลงทางเท่าไหร่นะ ปกติ ชินแล้ว หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวกูจะหลงวะเรามาจาก อ๋อทางนี้โอเคโอเค จำแม่นจริงๆว่ะนึกว่าจะหลงใน Minecraft เป็นชั่วโมง ผมเคยหลงไหมผมเคยหลงไปเป็นชั่วโมงอยู่ช่วงหนึ่งก็กลับบ้าน อย่างสวัสดิภาพ ก็จริงคลิปนี้มันออกจะน่าเบื่อหน่อยนะเพราะว่า มันก็ขุดแร่มันไม่มีอะไรก็อาจจะฟังผมพูดซึ่งวันนี้ผมไม่นี่นิดหน่อยยังไงปวดหัวนิดหน่อยก็อาจจะพูดอะไรไม่ได้เฮฮามันเสียงอาจจะ ยังไงมันเสียงอาจจะดูแบบไม่ร่าเริงไม่สดชื่นอะไรบ้าง <laughs> ขออภัยด้วยจริงๆตอนแรกผมว่าจะไม่อัดนะแต่ว่า คิดไปคิดมาเดี๋ยวไม่ว่างเดี๋ยวไม่มีเวลามาอัดก็ <coughs> มาอัดไว้ก่อนอย่างน้อยอัดดองไว้ก่อนไม่รู้แหละว่าคลิปนี้จะ ดองมายัน <laughs> มกราหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะถึงขนาดนั้น copper เยอะมากทองแดงอย่างเยอะ name tag ผมไว้กล่องนี้กันหาง่ายกับ รางรถไฟได้เปิ้ลทองมาถือว่าดีแต่ถ้าได้ enchant นี่มันจะโคตรโชคดีอ่ะ หายากนะเปิ้ล enchant โอ้จริงก็2 stack กว่าเลยนะเนี่ย อันนี้ก็เยอะแล้วสำหรับผมนะ2 stack กว่าโคตรเยอะแล้ว ก็โอเค มันเผาข้างล่างด้วยแล้วก็ระหว่างนี้ไป ตัดอ้อยวันนี้ผมขยายนะผมขยายไปยันสุดตรงนู้นเลยแล้วก็ ตรงนู้น ผมไปค้าเป็นกระดาษบ้างแล้วแหละเตรียมตัวจะไปแลกไอ้ฟอร์จูน จะได้มาขุดเพชรเผลอๆถ้าแบบโชคดีแบบได้เยอะจริงก็ถ้าได้เยอะก็ถ้าขุดแล้วแบบเราได้เพชรแบบเยอะจริงๆก็ คงจะ เอามาทำชุดได้อะแต่คงไม่เอาไปทำ ดาบหรือเปล่าแต่ดูก่อน ว่าได้เยอะแค่ไหนแต่ไม่น่าพอที่จะมาทำชุดได้หรอกมั้ง ไม่แน่ใจ ถ้ามาทำเป็นชุดได้นี่ถือว่าเยอะมากนะ ค้าเป็นกระดาษเตรียมเลยจะไปแลก มาเล่า เหมือนที่พวกนี้ขยะเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์ ค่อยแล้วไม่หมดได้เลิกทำชุดเลยอะทำชุดเลยแล้วได้เลิกพอดี เย่ ทำชุด แล้วก็หมวก ครบเซตแล้วได้เวลาบอกลาชุด copper ชุดทองแดง เรียบร้อย ชุดเหล็กเต็มตัวเรียบร้อย ยังไม่ได้ทำมันยังไม่ได้สร้างบ้านนะดีเดี๋ยวผมมาไปสร้างนอกรอบ ก็ part นี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะก็ part นี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ ก็มันอาจจะน่าเบื่อบ้างนะสำหรับคลิปนี้ เอาจริงผมเองก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่อนิดหน่อยเวลาตอนอัดนะ เพราะมันไม่ค่อยได้ผจญภัยอะไรเท่าไหร่ก็ เอาตรงๆมันลงเหมืองอ่ะ จะเอาอะไรมากวะ <laughs> ลงเหมืองจะเอาอะไรมาก ก็เดี๋ยว part หน้าผมไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรต่อ ซึ่ง เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมน่าจะสร้างบ้านแล้ว แต่ผมไม่น่าจะ อัดคลิปตอนสร้างบ้านหรอกเพราะว่า ขี้เกียจนะ ก็ผมไปสร้างตอนเล่นคนเดียว แล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปหาสมุด ไอ้นี่แหละ ไอ้อะไรนะ fortune ใช่ ก็ part หน้าเดี๋ยวไปขุดเพชรกัน ถ้าได้ fortune เร็วนะ ก็ผมจะพยายามหามันได้ก็แล้วกัน แล้วก็ <coughs> ก็ถ้าขุดเพชรแล้วเดี๋ยวผมจะไป Nether เลย ไปอย่างรวดเร็วเลย ซึ่งผมอยากจะจบเกมก่อนนะ แล้วค่อยแบบมานั่งทำฟาร์มนู่นนี่นั่น ก็โหเปิดปิดคลิปโคตรยืดยาวจริง ก็ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากจะบอกนะ ก็ บางทีผมอาจจะลืมพูดในแบบ ตอนลงถ้ำแบบลงเหมืองขุดแร่อะไรเงี้ย ผมเพ่งสมาธิกับการ หาแร่มากกว่านะ เลยแบบบางทีอาจจะลืมพูดอะไรบางอย่างไป ก็คลิปนี้ก็โอเคนั่นแหละมันไม่มีอะไรละ อาจจะน่าเบื่อบ้างขอโทษจริงๆนะ ก็โอ้โห พูดซ้ำหลายรอบบ้างเพราะน่าเบื่อเพราะเอาจริงนะผมเล่นตอนนี้ผมก็ยังเบื่อๆนิดหน่อยนะ ตอนลงถ้ำมันจะเบื่อๆนิดหน่อยนะถ้าแบบเล่นคนเดียวไม่ได้เล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย ก็วันไหนถ้าเล่นกับเพื่อนผมอาจจะ ซึ่ง มันก็ไม่น่าจะเล่นกับผมหรอก ก็โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะไอ้เหี้ยลืมว่าจะมาพูดไอ้เหี้ยพูดท้ายคลิปแล้ว ก็ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะ ก็คลิปแรก ที่ผมดูนี่ก็ถือว่าสำหรับผมถือว่าประสบความสำเร็จแหละนะ ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด sub นะ ซึ่งผมขอบคุณจริงๆ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะจ๊ะ ย้ำอีกแล้ว ก็คลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บาย